ดีครับ FC ช่างเอ๋ทำได้นะครับ วันนี้ก็ จะมาบอกปัญหาของการใช้งานลิเธียมอีก แบบหนึ่งนะครับ คือ แบตเตอรี่ลิเธียมนี่ เวลาใช้งานนี่ ใช้ไม่คุ้มหมดเร็วนะครับ ไม่ถึง ไม่กี่นาทีไม่กี่ชั่วโมงก็หมดนะครับ ทั้งที่ เมื่อเราซื้อมาแรกๆนี่ทำไมมัน จ่ายได้ข้ามคืนนะครับบางคนข้ามคืนบางคนเที่ยงคืนนะครับแล้วแต่โหลด ที่กินนะครับกินน้อยกินเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าใช้เป็นปกติแล้วนะครับสมมุติว่าใช้ได้10ชั่วโมง มาเหลืออยู่ประมาณ8ชั่วโมง7ชั่วโมงลงมาเรื่อยๆนะครับแสดงว่าแบตเนี่ยมีปัญหานะครับแล้วอีกประการหนึ่งครับ แบตเตอรี่ของเรานี่ ครับชาร์จไม่เต็มสักทีนะครับ มันมีสาเหตุจากอะไรนะครับ ประการแรกนะครับเดี๋ยวช่างเอจะมาบอกนะครับก็หนึ่งนะครับ หลักใหญ่ๆก็คือแบตเตอรี่เนี่ยมันเริ่มเสื่อมนะครับ แต่มันไม่ได้เสื่อม จนว่าใช้งานไม่ได้นะครับคือมันเริ่มเสื่อมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการชาร์จ ก็ต้องปรับเปลี่ยน นะครับปรับเปลี่ยนตาม เวลานะครับ ว่าเราใช้กี่ปีกี่ปีเนี่ยแบตเริ่มเสื่อมเราจะรู้ว่าแบตหมดเร็วเต็มเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งโวลต์ชาร์จนะครับ แรกๆเนี่ยเราอาจจะตั้งโวลต์ชาร์จนะครับยกตัวอย่างระบบ48โวลต์ของช่างเอนะครับ แรกๆก็ตั้งโวลต์ชาร์จอยู่ที่57 58โวลต์นะครับ ก้อนหนึ่งก็ประมาณ 3.5 3.6 โวลต์นะครับถ้าเต็มนะครับ เอาหลังจากนั้นมานะครับ มันไม่ถึง 3.65 สักทีนะครับ 3.6 สักทีนะครับ แบตนี่ ตัดก่อนนะครับโดย BMS เนี่ยเช็คว่า เช็ค alarm นะครับเกิน 3.6 ไปนะครับ เซลล์หนึ่งเกิน 3.6 เนี่ยครับ BMS จะสั่ง alarm นะครับถ้าเป็น BMS แบบ smart นะครับ จะสั่ง alarm นะครับถ้าเกินไป 3.65 เนี่ย BMS สั่งตัดนะครับ เพราะสาเหตุอะไรนะครับเพราะว่า1นะครับโวลต์ชาร์จนี่ให้เราลดโวลต์ชาร์จนะครับจาก58นะครับเหลือ5ประมาณ55นะครับ ลองดูนะครับแล้วก็โวลต์ เต็มนะครับอาจจะอยู่ประมาณ54นะครับ 55.4 นะครับ 55.5 นะครับโวลต์ชาร์จโวลต์เต็มอยู่ 55.4 นะครับให้มัน ห่างกันแค่ประมาณ 0.01 นะครับห่างกันนิดเดียวนะครับเพราะว่าทำไมนะครับเพราะว่าถ้าเราตั้งโวลต์ชาร์จเยอะนะครับจังหวะที่ โหลดเราไม่ได้กินกระแสนะครับ อย่างตัวฝ้าขาวเนี่ยเขาจะสั่งกระแส จ่ายไปกระแสเยอะนะครับทำให้โวลต์นี่ลอยขึ้นเยอะ แบตที่ก้อนที่เสื่อมนะครับ ก็จะสวิงขึ้นเยอะนะครับ ดีดคือโวลต์จะดีดขึ้นไปเร็วนะครับทำให้โวลต์นี่ เกินนะครับเพราะแบตใกล้เต็มนี่ ตัวหนึ่งวิ่งไป 3.65 นะครับทำให้ BMS สั่งตัดนะครับ ก็จะเป็นการเสียเวลา ของเซลล์อื่นนะครับ ที่ยังไม่เต็มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีวิธีการแก้นะครับ FC แก้ เดี๋ยวจะเจาะลึกไปอีกนะครับ เราให้มาแก้ตัว charger ก่อนนะครับ ที่เราเคยชาร์จนะครับ อย่างแบต 400 แอมป์อย่างนี้ครับ เราเคยชาร์จ 60 แอมป์นะครับเราก็ลดกระแสชาร์จลงสัก 40 แอมป์นะครับ เมื่อสักครู่ลูกค้ามานะครับมาต่อนะครับ เราตั้งโวลต์ชาร์จนะครับ ลดลงนะครับ จาก 58 เป็น 55 นะครับ ทดลองดูนะครับจะเห็นผลชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็กระแสชาร์จนะครับ ถ้าเป็นแบต 400 แอมป์เนี่ยช่างเอตั้งชาร์จอยู่ ที่ 60 แอมป์นะครับ ก็จะลดลงเหลือประมาณ 40 แอมป์นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่า ทั้งโวลต์ทั้งกระแสนี่มีผลต่อการชาร์จ แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ก็คือถ้าเรา ไปเร่งกระแสชาร์จอัดเข้า เยอะไปหน่อยนะครับ ก็จะทำให้โวลต์นี่ลอยนะครับเพราะโวลต์ลอยนะครับ BMS สั่งตัดนะครับ เพราะว่าจะมีเซลล์ก้อนใดก้อนหนึ่งเนี่ย กระโดดเกินไปกว่าเพื่อนนะครับ เมื่อเราลดกระแสการชาร์จลงนะครับก็จะมีผลต่อการชาร์จแน่นอนนะครับทำให้แบตเตอรี่ แต่ละก้อนนะครับ เมื่อแบตใกล้จะเต็มนี่ก็จะ โวลต์ก็จะไม่หนีกันนะครับทำให้ BMS เนี่ยไม่สั่งตัดนะครับ มันเสียเวลาตรงที่ว่า นี่นะครับ BMS สั่งตัดนะครับ ก็จะทำให้แบตไม่เต็มสักทีนะครับ ก้อนที่เคย โวลต์สูงเกินกว่าเพื่อนนะครับทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนนะพูดง่ายๆนะครับ ก็จะ เป็นประจำทุกวันนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการแก้อันดับ ที่กล่าวมานะครับ ก็คือแก้ระบบการชาร์จ การตั้งค่าโวลต์ การตั้งค่ากระแสนะครับ FC หลังจากนั้นนะครับถ้า ตั้งอะไรไม่ได้แล้วครับ มาแก้ที่ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ ตัวปัญหานะครับ พวกนี้นะครับที่เห็นนี่คือแบต 400 แอมป์นะครับ ระบบ 48 โวลต์ เพราะฉะนั้น ช่างเอจะขนานกันนะครับ 200 แอมป์นะครับ ก้อนหนึ่งนี่200 แอมป์นะครับ ก็จะขนานกัน เป็น 2 ก้อนต่อ 1 เซลล์นะครับ พูดง่ายๆนะครับ ก็คือ มีทั้งหมด 16 เซลล์นะครับ แต่ว่ามีแบตเตอรี่ จะมาขนานกันก็ เป็นจำนวน 32 เซลล์เลยนะครับ คือเพิ่มกระแสให้สูงขึ้นนะครับที่เห็นนะครับตอนนี้ก็เริ่มจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ ก่อนที่จะเต็มนะครับประมาณ 55 กว่านี่ เริ่มจะ alarm แล้วนะครับมีก้อนหนึ่งกระโดดนะครับ วิธีแก้ง่าย เพื่อนๆให้จำไว้นะครับ เราลองย้ายตำแหน่งของ แบตเตอรี่นะครับ สับไปสมมติว่าเซลล์ที่5นะครับก้อนที่5เราลองขยับไปก้อนที่6ที่7หรือก้อนที่1นะครับ ลอง หาตำแหน่งนะครับ วิธีนี้ก็คือแก้ได้นะครับ คือสลับตำแหน่งนะครับเหมือนเราสลับยางรถนะครับ ก็ประมาณเหมือนกันนะครับ ความหมายนะครับ อันนี้ช่างเอก็ แก้ไขด้วยวิธีการย้ายตำแหน่ง ปรากฏว่าตอนนี้เกือบจะ3 ทุ่มนะครับ แบตเตอรี่ 52.3 นะครับ กระแสอยู่ในนี้ก็ 200 กว่าแอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยเห็นชัดนะครับตัวนี้ก็คงจะใช้งานสว่างนะครับ กับร้านมินิมาร์ทของช่างเอที่ใช้ไฟค่อนข้างจะมหาศาลนะครับตอนนี้ตู้แช่อะไรก็ตัดนะครับ ไฟก็กินไฟประมาณ24 แอมป์นะครับ ต่อเนื่องนะครับ ถ้าฝั่ง AC ก็ประมาณ 1,200 วัตต์นะครับ วิธีแก้นะครับก็คือ ย้ายแบตเตอรี่นะครับ วิธีแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับเมื่อเราย้ายอะไรก็ไม่ลงตัวนะครับเซลล์ที่เสียนะครับพูดง่ายๆนะครับ เรา อาจจะไปหาซื้อจากแหล่งที่เขาจำหน่ายแบตเตอรี่นะครับ ที่แบตที่มันไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ ให้เราซื้อมา สำรองไว้นะครับทำไมถึงสำรองครับเหมือนตัวนี้นะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ ของช่างเอนี่มันจะมีแบต เซลล์ที่ประมาณเซลล์ที่2นะครับเสื่อมนะครับ เราเอาแบตที่เราสั่งซื้อมาใหม่นะครับ ที่ไม่ผ่านเกณฑ์หรือแบตเสื่อมนะครับ เราจะมาขนานกันอีกนะครับ ทำไมถึงขนานครับ เพราะว่า เราจะให้ ก้อนที่เราขนานนะครับ เวลาชาร์จเนี่ยให้เขาไปพร้อมๆกันนะครับ พร้อมๆกันทุกก้อนนะครับเพราะว่า ถ้า2ก้อนนี่ที่เราจับขนานนี่มันเสื่อมนะครับ ก็คือ แรงดันไฟนี่มันจะ พุ่งไปเกินเพื่อนนะครับทำให้ BMS สั่งตัดนะครับ เมื่อเราเอาแบตมา ขนานอีกทีนะครับ เป็น3ก้อนเลยนะครับเนี่ยที่เห็นนะครับ ก็จะทำให้การชาร์จนี่มีการหน่วงลงนะครับหน่วงลงก็คือ เกือบจะเท่ากับเพื่อนเลยนะครับ คือค่าประมาณสมมติว่าชาร์จใหม่ๆนี่ 3.5 ก็เพื่อนก็อยู่ประมาณ 3.4 3.5 เหมือนกันนะครับ แล้วเวลา discharge นี่ก็จะ ลงพร้อมๆกันกับเพื่อนนะครับทำให้ BMS นี่สามารถชาร์จไฟได้ ลึกๆเกือบจะเต็มนะครับ แน่นๆเลยนะครับ เนี่ยวิธีการแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เราวัดโวลต์ก่อนนะครับโวลต์ตัวที่แบตเสื่อมนี่พูดง่ายๆนะครับ แบตก้อนนั้นนี่ก็จะ เวลาจ่ายไฟเยอะๆนะครับโหลดกินกระแสเยอะนี่โวลต์ก้อนนั้นก็จะตกลงนะครับ ตกลง ผิดสังเกตก่อนกว่าเพื่อนนะครับเวลาชาร์จก็จะกระโดดไปเร็วกว่าเพื่อนนะครับ ให้เราไปคร่อมตรงนั้นเลยครับแบตที่เรา ซื้อมาสำรองนะครับ อย่างเช่น 200 แอมป์นะครับไม่ใช่ว่าเอา 100 แอมป์มาขนานนะครับ ไม่ได้นะครับ ต้องเอาค่าเท่ากันนะครับ FC ก้อนหนึ่งก็400-500นะครับ ขายไม่แพงหรอกครับก็เนี่ยนี่ช่างเอ๋ ได้เอาสำรองมานะครับเนี่ย ทีนี้นะครับเราไม่ได้สำรองขนานกัน แค่วันสองวันนะครับ เราขนานกันจนว่าแบต ที่เราขนานนี่ เหมือนกับว่าค่าของเขานี่คืนมานะครับ คือความจุของกระแสนี้แน่นขึ้นนะครับ เราถอดออกนะครับ เราก็จะไปขนานตรงก้อนอื่นต่อไปนะครับ ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยใช้มิเตอร์วัดนะครับสำหรับใครไม่มี Smart BMS อย่างนี้นะครับ ถ้ามี Smart BMS เนี่ยเขาก็จะบอกค่าทั้ง 16 เซลล์นะครับ ก้อนไหน ต่ำก้อนไหน low ก้อนไหนที่ผิดปกตินะครับเขาก็จะบอกนะครับ เราก็จะ เอาไปขนานก้อนที่ ค่าโวลต์ที่ต่ำกว่าเพื่อนนะครับสำหรับการ discharge นะแล้วก็ค่าโวลต์ที่ สูงกว่าเพื่อนผิดปกติในการชาร์จนะครับ ก็จะทำให้การใช้ งานแบตเตอรี่ลิเธียมนี่ ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ จากการทดลองมา ประมาณ 3 ปีแล้วนะครับสำหรับแบตก้อนนี้นะครับ ถือว่า ยังใช้งานได้ดีนะครับณปัจจุบันนะครับ นะครับข้อดีของการ ขนานแบตนะครับพูดง่ายๆก็คือ โวลต์แข็ง นะครับโวลต์แข็งก็คือ เวลาชาร์จนี่ สมมติว่า แรงดันไฟอยู่แบตเตอรี่รวมอยู่ที่ 50 นะครับ เราอัดกระแส 50-60 แอมป์ไปนะครับเขาจะขึ้นประมาณ 50.1.2 ไปเลยนะครับ ค่อยๆขึ้นนะครับ แสดงว่าโอ้ค่าความจุของแบตเตอรี่นี่สุดยอดครับแน่นค่าแบตแน่นนี่เองนะพูดง่ายๆนะครับภาษาบ้านๆจะไม่วิชาการนะครับ อาจจะไม่บอกความต้านทาน ข้างในจะไม่บอกค่า อะไรที่เป็น ศัพท์ช่างนะครับคลิปนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระดับคนใช้งานโซลาร์เซลล์ใหม่ๆนะครับ ที่ติดตามของช่างเอ๋นะครับสำหรับคนที่ มีความรู้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดูนะครับ <laughs> หรือว่าอาจจะตำหนิเล็กๆน้อยๆได้นะครับ ฝากรบกวนในการคอมเมนต์ด้วยนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ คิดว่าคงจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอ๋ทำได้นะครับ สวัสดีครับ